สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค เอ็น วี กันเกลา Novel Voice โดยสำนักพิมพ์อิ่มรักค่ะ ก่อนจะเริ่มฟังตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กันเกลาด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่กันเกลานำมาลงค่ะ ตราบฟ้าไร้ดาว บทส่งท้าย แม่เอ๋ย เสร็จหรือยัง เรือจะเข้าแล้วนะ มัวทำอะไรอยู่ตั้งนานแล้ว อติรัตน์ยืนอยู่ชั้นล่างบ้านหลังน้อย อีกมือจูงหลานชายวัยสี่ขวบครึ่งเอาไว้ด้วย ปากก็ร้องเรียกสะใภ้ที่คลุกอยู่บนบ้านนานแล้ว เดี๋ยวเอ๋ยลงไปค่ะคุณแม่ วรินทร์รำไพเพิ่งออกจากห้องน้ำได้ ก็รีบส่งเสียงลงไปหา ของในมือก็ถูกวางไว้บนโต๊ะเล็กๆ ตรงหน้าต่าง ก่อนจะรีบเดินไปอุ้มลูกสาววัยขวบครึ่ง ที่เล่นอยู่บนพื้น ไว้ในอ้อมแขน เร็วเข้า ตารอกบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว ขณะก้าวเท้าลงไป แม่สามีก็เร่งไม่ยอมหยุด เอ๋ย เร็วเข้าลูก เรือมาแล้วนะ แม่ตัวก็เดินเข้ามาเร่งอีกคน แต่ไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นเหมือนแม่สามีสักเท่าไหร่ เพราะผัวตัวเองออกเรือมาตลอดชีวิตแล้ว ผิดกับสามีของทั้งสองคน ที่เพิ่งเคยออกเรือหาปลาเป็นครั้งแรก ภรรยาทั้งสองจึงตื่นเต้นไม่น้อย แม้เมื่อสิบกว่าปีก่อน จะเคยเห็นพี่หินไปหาปลามานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่วรินทร์รำไพก็ยังไม่เคยเห็นพี่หินคนใหม่ออกเรือสักครั้งเลย น้องศิลา เห็นคุณพ่อหรือเปล่าลูก โน่นน่ะ ยืนโบกมือมาให้ใหญ่เลย รีบโบกมือให้คุณพ่อเร็วเข้าลูก ชัยโย คุณพ่อกลับมาแล้ว ลูกชายก็พลอยตื่นเต้นตามแม่ไปด้วย พี่เอ๋ยน่ะ ทำเหมือนไม่เคยเห็นคนออกเรืออย่างนั้นล่ะ อินทิราพลอยขำไปด้วย แต่ก็น่าตื่นเต้นนะ พี่อยากเห็นจังเลยว่าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า สุภาพรที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ก็ออกท่าทางตื่นเต้นไม่น้อยเช่นกัน โอ้ย ไปตั้งสี่คนขนาดนี้ รับรองว่าหนูสุหอบปลากลับไปฝากเด็กไม่หวาดไม่ไหวหรอก ยายยวงที่ปกติไม่ได้สนใจกับการกลับจากทะเลของหลานชาย ก็พลอยมายืนลุ้นตามสาวๆไปด้วย น้องมาเบิ้ลคะ คุณพ่อกลับมาแล้วค่ะ โบกมือให้คุณพ่อเร็วๆสิคะลูก วรินทร์รำไพ จับมือป้อมๆของลูกสาวขึ้นโบก เมื่อเรือที่มีสี่ชีวิตแล่นมาถึงฝั่งแล้ว คุณพ่อครับ ได้ปลาเยอะหรือเปล่าครับ หนูน้อยศิลายืนอยู่ข้างย่าก็รีบวิ่งไปหาพ่อที่กระโดดลงจากเรือมาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ได้เยอะสิครับลูก ขึ้นไปดูกับคุณตาไหม ไปครับ ชลทิพย์รีบอุ้มลูกไปส่งบนเรือทันที เมื่อเห็นท่าทีของลูก อยากรู้อยากเห็นอย่างไม่ต้องสงสัย ก่อนจะรีบเดินลุยน้ำกลับมาฝั่ง แล้วยกมือไหว้สองแม่และหนึ่งยายทันที ว่าไงลูกสาวพ่อ คิดถึงคุณพ่อไหมคะ แล้วถึงได้อ้าแขนรับลูกสาวไปอุ้ม อีกแขนก็โอบเอวคอดของภรรยา อันเป็นที่รักเอาไว้ ส่วนภรรยาก็ยิ้มให้สามีด้วยความคิดถึง เพราะไม่อยู่บ้านตั้งสามคืน อ้าว ไอ้คุณหิน เข้าฝั่งได้ ก็ตรงไปกอดเมียเลยนะ ไม่คิดจะมาช่วยขนของเลยหรือไง คนอื่นเขาก็คิดถึงลูกถึงเมียตัวเองเหมือนกันนะโว้ย น้ำเสียงที่ไม่จริงจังนักของธนากรส่งมาหา ขณะในมือขนของออกจากเก๋งเรือ มายื่นให้รำไพ ที่ยืนรอรับอยู่ แต่สายตาของธนากรที่มองเพื่อนเก่านั้น เป็นไปแบบไม่คิดอะไรมาก นอกจากอยากให้ความทรงจำที่เลือนหายของเพื่อน กลับมาบ้างก็เท่านั้น และดูเหมือนจะมีวี่แววให้เห็นให้ได้ดีใจบ้าง เพราะบางครั้งชลทิพย์ก็เห็นเหตุการณ์พอเลือนลางแล่นเข้ามาในหัว โอเคโอเค ช่วยก็ได้ บ่นจริงนะ นายเนี่ย มิน่าล่ะ เอ่ยถึงไม่รัก เพราะขี้บ่น ขี้โวยวายนี่เอง ชลทิพย์หันไปยิ้มให้ ขณะส่งลูกสาวไปไว้วงแขนของภรรยา จากนั้นก็รีบเดินลุยน้ำกลับไปช่วยงาน ด้วยความไม่ถือสาในน้ำคำของธนากรแต่อย่างใด เพราะรู้ว่าเป็นคนตรง แต่ใจดี พอทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่นานงานก็จบ เสร็จแล้ว งั้นเราขึ้นบ้านกันดีกว่าครับ ชลทิพย์อุ้มลูกสาว แล้วโอบเอวภรรยา พาเดินกลับบ้านหลังน้อยด้วยรอยยิ้ม งั้นเราก็กลับกันดีกว่าจ้ะเมียรัก ไม่เจอหลายวัน คิดถึงจะแย่ ธนากรเองก็รีบตรงไปโอบไหล่อินทิราผู้เป็นภรรยาอันที่รักยิ่งเช่นกัน เพราะเพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่ครึ่งปีโดยมีสุภาพรเป็นคนมาจัดงานเล็กๆให้ถึงบ้านตามสัญญา ส่วนวรินทร์รำไพ ก็ยกร้านถ่ายรูปพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างให้ทั้งสองเป็นของขวัญวันแต่งงานด้วย น้องศิลาจะไปตลาดกับป้าสุกับยายหรือเปล่าจ๊ะ ให้คุณปู่กับคุณตาพักผ่อนก่อน บ่ายๆเราค่อยมาปาร์ตี้บาร์บีคิวกัน สุภาพรได้กุญแจรถของธนากรมาถือไว้แล้วเลยรีบหันไปชวนหลาน ไปครับ ย่าไปด้วยดีกว่าให้ปู่ไปอาบน้ำนอนพักก่อน ย่าที่ติดหลานจนแทบจะเป็นคู่ขาปาท่องโก๋กันแล้วนั้นก็ไม่ยอมพลาด เออดีจริงเมียฉันได้หลานแล้วลืมผัว งั้นเราไปอาบน้ำและนอนพักกันดีกว่า ชนละทีเลยบ่นน้อยๆแล้วหันไปหาวสินที่ยังร่างกายแข็งแรงหุ่นฟิตเฟิร์มไม่เปลี่ยนแปลง ผมจะไปอาบน้ำแต่คงไม่นอนหรอกครับต้องเอาอวนมาปะก่อนเชิญคุณทีตามสบายเลยครับ เอางั้นเหรอ งั้นก็เจอกันบ่ายๆนะไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมาก ชนละทีเลยรีบเดินนำทุกคนขึ้นบ้านหลังใหญ่ใต้ถุนสูงที่ชนละทิพย์ปลูกให้พ่อตาแม่ยายใหม่โดยการรื้อหลังเก่าทิ้งแล้วทำขึ้นมาให้หลังใหญ่กว่าเดิมมีห้องหลายๆห้องเผื่อเวลาเขากับพ่อแม่หรือสุภาพรกับลูกน้องอยากจะมาพักผ่อน แล้วเขาก็ยังสร้างบ้านอีกหลังที่ไม่ใหญ่มากให้ธนากรกับอินทิราเพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานแทนคำขอบคุณที่ดูแลลูกกับภรรยาแทนเขามาหลายปี และให้เงินสด ไว้สำหรับเป็นทุนทำมาหากินด้วยหนึ่งก้อน พี่หินจะนอนพักก่อนหรือเปล่าคะ วรินทร์รำไพ นั่งเล่นเป็นเพื่อนลูกสาวอยู่บนเตียง หันไปหาสามีที่ออกจากห้องน้ำมาแววตาก็ตื่นเต้นจนคนเป็นสามีจับผิดได้ นอนพักก่อนว่าแต่ก่อนอะไรจ๊ะ เลยพากายที่มีผ้าขนหนูพันท่อนล่างไว้เท่านั้นไปเอนตัวลงนอนบนเตียงข้างลูกสาวจ้องมองภรรยาที่ลุกจากเตียงตรงไปยังโต๊ะตรงหน้าต่าง หยิบบางอย่างติดมือมายื่นให้ นี่อะไรจ๊ะ วรินทร์รำไพส่งยิ้มให้ แล้วจับมือสามีมาทาบไว้บนหน้าท้องอีกครั้ง หลังจากได้ทำแบบนี้มาแล้วตอนรู้ตัว ว่าตั้งท้องลูกคนที่สอง นี่เอ๋ยกำลังจะบอกพี่ว่า ชลทิพย์จ้องมองหน้าภรรยาอย่างค้นหาเพื่อความแน่ใจ น่าจะเดือนกว่าๆแล้วค่ะแต่ต้องไปโรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจอีกครั้งเพื่อความแน่ใจก่อนค่ะ แต่จากแท่งตรวจก็ชัวร์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ โอ้ย พี่ดีใจที่สุดเลยจ้ะคุณพ่อคุณแม่รู้ก็ต้องดีใจแน่ๆเลย เอ๋ยน่ะเป็นสะใภ้คนแรกของตระกูลเลยก็ว่าได้นะที่มีทายาทให้จิรธนานนท์ถึงสามคนน่ะ มาให้พี่ชื่นใจหน่อยเร็ว ชลทิพย์รีบรวบร่างภรรยามาไว้ในอ้อมแขน แล้วกอดและหอมแก้มทั้งสองข้างด้วยความดีอกดีใจ จนลูกสาวเล่นอยู่ใกล้ๆอยากจะสนุกเลยปีนไปหาพ่อกับแม่ทันที มาเบิ้ลจ๋าหนูกำลังจะมีน้องแล้วนะจ๊ะดีใจหรือเปล่าลูก ผู้พ่อเลยอ้าแขนรับลูกไปกอดไว้อีกข้าง แล้วหอมแก้มลูกสลับกับแก้มภรรยาอย่างเป็นสุขใจกับข่าวดีอันไม่คาดคิดแบบนี้ เอ๋ยว่าเราอย่าเพิ่งบอกทุกคนดีกว่านะคะไปตรวจให้แน่ใจก่อน โอ้ยขึ้นสองขีดอันที่สามขนาดเนี้ย ไม่ต้องรอตรงรอตรวจให้เมื่อยหรอกอย่าแม่คุณ รับรองว่าฉันได้หลานคนที่สามแล้วแน่ๆ คราวเนี้ยขอหลานชายก็ดีนะแม่เอ๋ย และถ้าเป็นแฝดชายหญิงได้ยิ่งดีใหญ่เลย แต่ครั้นอติรัตน์ได้ยินคำบอกเล่านี้พร้อมทุกคนก็รีบฟันธงอย่างไม่ต้องสงสัยทันที แล้วก็อดปลื้มสะใภ้ไม่ได้ที่มีหลานให้ถึงสามคน จะว่าไปก็แปลกนะพี่ศิลป์ ทางปู่ย่าตายายมีลูกโทนกันทั้งนั้นแต่ยายเอ๋ยกลับจะมีลูกตั้งสามแน่ รำไพอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ แล้วไม่ดีหรือไงเห็นบ่นถึงหลานตลอด ชวนให้พี่ไปหาทุกวันนี่นา วศินได้ทีเลยรีบแซวเมียก่อนใครเพื่อน แต่อีกหน่อยลุงกับป้าก็จะไม่ต้องเหงาแล้วล่ะธนากรแย้มนิดๆให้ทุกคนรู้พร้อมทั้งอมยิ้มน้อยๆขณะหันไปมองเมียที่ยืนเฝ้าเตาบาร์บีคิวอยู่กับวรินทร์รำไพ นี่อย่าบอกนะว่าอินท้องน่ะ สุภาพรกำลังเดินถือจานไปหาเพื่อจะขอกุ้งตัวโตๆทำท่าทางตกอกตกใจไม่น้อยที่จะได้ยินข่าวดีจากสองอดีตลูกน้องที่ตัวเองรักไม่น้อย อินยังไม่ตรวจเหมือนพี่เอ๋ยค่ะ แต่คิดว่าน่าจะใกล้สองเดือนแล้วล่ะ ว้าย ตายแล้ว พี่ดีใจจังเลยจ้ะอิน โอ้ย ดีใจจังเลยอ่ะ ได้ยินข่าวดีๆแบบเนี้ย ว่าแต่นี่พี่ต้องรีบหาแฟนแล้วใช่ไหมอ่ะ น้องๆจะมีหลานแซงหน้าแล้วน่ะ สุภาพรกอดลูกน้องทั้งสองคาเตาบาร์บีคิวด้วยความดีใจจนลืมตัว เกรงว่าจะไม่ทันแล้วล่ะครับพี่สุ ยังไงยังไง ก็รอเลี้ยงลูกผมไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอโตจะส่งไปอยู่กับป้าสุซะเลย ส่วนคนที่สองจะให้ไปอยู่กับเอ๋ย คนที่สามกับสี่จะให้อยู่เป็นชาวประมงที่นี่ต่อจากผมแทนไง ธนากรรีบสวนกลับ โห ไม่คิดจะทำมาหากินอะไร นอกจากทำลูกเลยเหรอวะ ไอ้เจ้าใหญ่ เองน่ะ คงจะเก่งแต่ทำให้เกิดนั่นแหละวะ แต่เรื่องเลี้ยง คงไม่พ้นมือยายแน่ๆเลย ยายยวง อดแซวหลานด้วยความหมั่นไส้ไม่ได้ อ้าว ก็เห็นทั้งยาย ทั้งลุง ทั้งป้าเหงา เลยอยากมีหลานหลายๆคน ไว้ให้คลายเหงาไงล่ะ สี่คน นอกจากจะไม่เหงาแล้วอ่ะ ลุงคงจะปวดหัวแทนละมั้งเจ้าใหญ่ วสินถึงกับเกาหัวแกลกๆ เมื่อวาดภาพเด็กสี่คน วิ่งวนอยู่รอบๆบ้านขึ้นมาแล้ว เอ๋ยจ๋า ถ้างั้นเราต้องไม่น้อยหน้าใหญ่นะ เดี๋ยวมีสี่คน หรือให้ล้ำหน้าด้วยการมีห้าหรือหกคนเลยดีไหมจ๊ะ ชลทิพย์เกทับด้วยรอยยิ้ม แถมก้มไปหอมแก้มภรรยา โชว์ทุกคนอีกต่างหาก ไม่ไหวมั้งคะ ท้องเนี้ย ไม่รู้จะแพ้เหมือนท้องก่อนหรือเปล่า แค่คิด เอ๋ยก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะอาการแพ้ท้องรุนแรง ทำเอาวรินทร์รำไพถึงกับต้องถูกสามี พาเข้าโรงพยาบาลรอบสองเลยทีเดียว แต่พี่ว่าคงไม่หรอกมั้ง เพราะตอนเนี้ยก็ยังไม่แสดงอาการเลย ลูกจ๋า อย่าทำคุณแม่แพ้มากนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะอดได้น้องนะ ชลทิพย์เอามือไปลูบหน้าท้องภรรยา แล้วส่งประโยคหวานๆไปหาลูกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม อินจ๊ะ มานั่งใกล้ๆพี่ที พี่จะได้ลูบท้อง แล้วคุยกับลูก แข่งกับไอ้หินบ้าง หมั่นไส้ความหวานของมัน เหลือจะทนละ ธนากรอดแซวไม่ได้ ทำเอาทุกคนที่นั่งเปิดบาร์บีคิวอยู่ ต่างหัวเราะชอบใจ ในความตรงไปตรงมา ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้ น้องศิลา เก็บเปลือกสีสวยๆสิจ้าลูก จะเอาแต่สีขาว เดี๋ยวคุณแม่ทำกรอบรูปออกมาไม่สวยนะครับ วรินทร์รำไพส่งเสียงหวานๆบอกลูกชาย ขณะก้าวเดินไปตามชายหาดขาวสะอาดตา แล้วช่วยกันเก็บเปลือกหอยมาใส่ถุงพลาสติกในมือ น้องมาเบิ้ล เก็บเปลือกนี้ไปให้คุณแม่เร็วค่ะลูก สีชมพูสวยดี ชลทิพย์อุ้มลูกเดินไม่ห่าง ก็รีบก้มลงไปคว้าเปลือกหอยมาใส่มือลูกทันที ก่อนจะพาเดินเอาไปหย่อนลงถังที่ได้เยอะเกินครึ่งแล้ว คุณปู่คุณย่าครับ หนูน้อยศิลาเห็นปู่กับย่าเพิ่งเดินมาสู่แนวชายหาดเพื่อรับอากาศอันสดใส ยามอรุณรุ่งก็หันไปโบกไม้โบกมือให้ ปากก็ร้องเรียกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม น้องศิลาไปชวนคุณปู่คุณย่ามาเก็บเปลือกหอยให้คุณแม่ด้วยสิครับลูก ครับคุณพ่อ เมื่อได้ไฟเขียวแล้ว ลูกชายเลยรีบวิ่งกลับทางเดิม ทิ้งพ่อกับแม่และน้องให้เดินเรียบเรื่อยไปข้างหน้า เพื่อเสาะแสวงหาเปลือกหอยด้วยหัวใจเปี่ยมสุข ตรงนี้ใช่ไหมที่เอ๋ยมาเจอพี่นอนอยู่น่ะ ค่ะ แล้วพี่หินรู้ได้ยังไงคะ วรินทร์รำไพละสายตาจากเปลือกหอย หันไปมองหน้าสามีที่อุ้มลูกสาวอยู่ในอ้อมแขน ขณะยิ้มมาหาภรรยาอย่างคนมีความสุข แล้วเราก็เคยมาเดินหาเปลือกหอยกันตรงนี้ เกือบทุกเช้าด้วยใช่ไหมจ๊ะ เอ๋ยบอกว่าจะเอาไปทำกรอบรูปกับทำโมบายไว้ขาย แล้วจะแบ่งเงินให้พี่ด้วย นอกจากจะไม่บอกภรรยาแล้ว เขายังเอ่ยต่อด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอีก พี่หิน พี่หินจำได้แล้วเหรอคะ คนเป็นภรรยาเลยตื่นเต้นจนถึงกับวางถังเปลือกหอย แล้วตรงมาหาทันที จำได้บ้างนิดหน่อยจ้ะ เหรอคะ แล้วทำไมถึงจำได้คะ ก็ตอนที่พี่ไปออกเรือจ้ะ ภาพมันยังไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็คงจะค่อยๆกลับคืนมามั้ง เออ เมื่อคืน ตอนก่อนนอน พี่ก็จำภาพตอนที่เราอยู่ในเรือได้ด้วยนะ จริงเหรอคะ แล้วทำไมพี่หินไม่เล่าให้เอ๋ยฟังล่ะคะ พี่เห็นเอ๋ยหลับแล้ว เลยไม่อยากปลุกจ้ะ แล้วในเรือ พี่หินจำอะไรได้อีกคะ ก็จำได้ว่าพี่ยืนกอดสาวน้อยผมสั้น ท่าทางขี้อายเอาไว้ แล้วก็หอมแก้มแบบนี้ไง วรินทร์รำไพหันไปยิ้มให้สามีที่โอบเอวคอดไว้แล้วยื่นจมูกมาหอมแก้มนุ่ม ทั้งที่ยังอุ้มลูกอยู่ แล้วจำอะไรได้อีกคะ เลยอยากรู้ว่าสามีจำอะไรได้อีก อืมแล้วพี่ก็บอกสาวน้อยคนนั้นว่าพี่รักจนหมดหัวใจ แถมยังอ้อนวอนขอความรักแทบแย่แต่สาวน้อยใจร้ายคนนั้นก็ไม่ยอมบอกพี่แถมวิ่งหนีขึ้นบ้านด้วยนะ แบบเนี้ยมันต้องลงโทษให้หนักๆแก้มนุ่มของภรรยาเลยถูกสามีหอมลงไปอีกคำรบแต่คราวนี้สาวน้อยขี้อายคนนั้นไม่ได้วิ่งหนีเขาเลย ตรงกันข้ามกลับหันมาหาแล้วยื่นแก้มให้เขาหอมแล้วยิ้มให้เขาด้วยความเป็นสุขใจอีกต่างหาก คืนนั้นเอ๋ยอาจจะพลาดที่ไม่ยอมบอกความในใจให้พี่หินรู้ แต่วันนี้เอ๋ยไม่มีทางพลาดอีกแน่นอนค่ะพี่หินตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะว่าเอ๋ยรักพี่หินค่ะรักหมดหัวใจ และไม่คิดว่าจะรักใครได้อีกถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พี่หินที่แสนดีของเอ๋ยค่ะ ชลทิพย์มองหน้าสาวน้อยขี้อายในอดีตที่เป็นภาพอันเลือนลางแล้วมีภาพอันแจ่มชัดของภรรยาอันเป็นที่รักมาทดแทนในเวลาไม่นานนักเขายิ้มให้ภรรยาด้วยหัวใจเป็นสุขไม่ต่างกันเลย พี่ก็รักเอ๋ยจ้ะรักหมดหัวใจและไม่คิดว่าจะรักใครได้อีกเหมือนกันถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เอ๋ยน้องสาวที่แสนดีของพี่ แล้วเขาก็ก้มลงจูบหน้าผากภรรยาหนึ่งฟอดก่อนจะวาดวงแขนออกแล้วคว้าเอวคอดของภรรยามากอดแนบอกไว้แทนโดยมีมือป้อมๆของลูกสาวจับผมยาวสลวยของแม่ไว้ด้วยเช่นกัน สองชีวิตหันไปมองโขดหินที่เมื่อสิบหกปีก่อนนั้นเคยมีหนุ่มนิรนามจากแดนไกลลอยมานอนอยู่แล้วทำให้ชีวิตชาวเกาะอันเงียบสงบของสาวน้อยคนหนึ่งต้องวุ่นวายอยู่หลายปีกว่าจะได้พานพบกับความสงบสุขอีกวาระ เอ๋ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ ว่าเราจะมีวันนี้วันที่เอ๋ยได้มายืนอยู่ตรงนี้พร้อมพี่หินแล้วก็ลูกๆแถมยังมีคุณพ่อคุณแม่พี่หินมาอยู่ด้วยและเอ๋ยยังได้รับการให้อภัยจากคุณลุงนพดลกับคุณช่าอีกค่ะ อีกไม่นานแม่ของย่าก็จะลืมเรื่องนี้เองละจ้ะ เอ๋ยก็หวังอย่างนั้นค่ะแต่ถึงคุณดลพรจะไม่ให้อภัยเอ๋ยแต่ตอนนี้เอ๋ยก็ถือว่าได้มากกว่าที่คิดไว้แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะได้พี่หินกลับมาอยู่กับเอ๋ยและลูกๆไงคะ พี่จะไม่มีวันไปไหนไกลจากเอ๋ยกับลูกอีกแล้วละจ้ะจะไม่มีอะไรมาพรากเราให้จากกันได้นอกจากความตายเท่านั้นและพี่ขอให้สัญญาอีกครั้ง ว่าพี่จะรักเอ๋ยและมีเอ๋ยเพียงคนเดียวเท่านั้นจ้ะพี่รักเอ๋ยนะ เอ๋ยก็รักพี่หินเหมือนกันค่ะรักพี่หินคนเดียวและจะรักตลอดไปค่ะ เจ้าของสองหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรักต่างยืนโอบกอดกันและกันเอาไว้เมื่อให้สัญญาว่าจะมอบหัวใจ มอบความรักให้กันและกันตลอดไป โดยมีลูกน้อยในอ้อมกอดเป็นพยานสำคัญ ส่วนลูกชายก็กำลังเดินเล่นกับปู่ย่าตายายพร้อมป้าสุพร้อมยายทวดยวงลุงใหญ่และน้าอินที่ต่างพากันออกมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์บนชายหาดขาวสะอาดตาในยามอรุณรุ่งกันทั่วหน้า สองสามีภรรยาโบกไม้โบกมือให้ทุกคนที่กำลังเดินตามมาหาก่อนจะหันไปยิ้มให้กัน แล้วโอบกอดกันและกันมองไปหาทุกคนด้วยหัวใจ อิ่มสุขยิ่ง จบ บริบูรณ์